ไปดูสำนักงานธกส.จังหวัดน่านครับมีการเปิดกาดอุดมสุข ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนครับ สำนักงานธกส.จังหวัดน่านร่วมกับชุมชนบ้านใหม่พัฒนาหมู่ 4 ตำบลน้ำเกียน อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านจัดกิจกรรมพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวและเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวยั่งยืน ภายใต้ชื่อที่มีว่านะฮะกาดอุดมสุขบ้านใหม่พัฒนา มุ่งหวังพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวธกส.ให้ได้มาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนครับ เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยวธกส.ให้เข้มแข็งและยั่งยืน ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมของชุมชน ยกระดับสู่ธุรกิจชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวโดยชุมชนครับ
ไปดูภายในงานกันบ้างค่ะ มีทั้งการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมนะคะ รวมไปถึงการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มของฝากของที่ระลึกค่ะ ทางนี้ก็เพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ที่จะมาศึกษาดูงาน ณชีววิถีน้ำเกียนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะธกส.สาขาภูเพียงยังได้ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนในการยืนยันตัวตน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกด้วยค่ะ ก็มีประชาชนที่ให้ความสนใจนะคะ มาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ
ทั้งนี้ชุมชนบ้านใหม่พัฒนาเป็นหนึ่งใน3ชุมชนที่ เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งมีชุมชนบ้านห้วยพ่านตำบลเปืออำเภอเชียงกลาง และชุมชนบ้านมณีพฤกษ์ตำบลงอบอำเภอทุ่งช้าง ที่ทางสำนักงานธกส.จังหวัดน่านนะครับส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยว และเป็นเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวครับ
ก็เชิญชวนกันไปนะคะ
ครับ
ลองไปเที่ยวดู